บันทึกชีวิตกับการเดินทางขอนำท่านติดตาม เราจะเดินทางไปชมอุทยานแห่งชาติตากสินมหาราช เราจะไปชมต้นกระบากใหญ่ที่สุดในเมืองไทย ที่ประกาศเป็นป่าสงวนแห่งชาติ ป่าแม่ละเมา ตำบลพะวอ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก บนเนื้อที่ 163,750 ไร่ และเป็นต้นกำเนิดห้วยน้ำสำคัญมากมาย เช่นห้วยตะปูคอ ห้วยแยะอุ ห้วยปะหลด ห้วยภูใหญ่ ห้วยพญา และอีกมากมาย และนี่คือต้นกระบากที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย กับเทือกเขาสูงชันสลับซับซ้อนมากมาย บนเส้นทาง 105 ตากแม่สอด และไหลไปรวมกันเป็นแม่น้ำท้อ แล้วไหลลงไปสู่แม่น้ำปิง